อือหือโอ้ว้าวหน่อยครับ
อืม
คนจันทร์ต้องตะกัวนะฮะ
ช่างละมุนนะ ละมุนลิ้นครับ
โอ้นี่จะแบบ ไม่สุกมากมันจะนิ่มจะนุ่มจะนุ่ม จะกำลังดี
อืม
อืม
อ่านี่มาแล้วมาแล้วนี่ครับโอ้โหเอ่อร้านนี้คือร้านอะไรนะ
มาครับถึงแล้วครับนี่ร้านนี้ร้านอะไรครับ
เจ๊เล็กครับ
เฮียเล็กใช่ไหม เฮียเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงใต้ต้นมะขามในอดีตครับตอนนี้เอ่อมาอยู่ในตึกแล้วครับกลายเป็นเฮียเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงในตึกครับ
ในตำนาน
อันนี้เราสั่ง
ที่ไหนมะขามมะขามเนาะ
อยู่มะขาม
เข้าถนน
เมื่อกี้เลยห้วยห้วยตาโบมานิดเดียว
นิดเดียว
อันนี้จะเป็น ตะกั๋วนี่ เขาเรียกตะกั๋วนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
คนจันทร์ที่ตะกั๋วเลยบางทีผมไปกรุงเทพเพื่อนบอกขำเฮ้ยเรียกเต้าหู้ทอดเรียกตะกั๋วตะกั๋ว
<laughs> มันคนละสูตรกันถั่วลอยเนาะ
ถั่วลอยครับนี่เป็นถั่ว
มีมีจะหวาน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 
อืม
นิดนิด
อืม
เป็นเป็นอันนี้ทอดต้องกรอบ
นี่ฮะ
ต้องกรอบไหม
กรอบต้องกรอบครับ
อ่าต้องกรอบ
ส่วนใหญ่คนถ่ายรีวิวกินเนี่ยเขาเขาก็เขาก็เขาจะกินแบบอ้าว
น้ำมันคือน้ำลายคือน้ำลาย
แล้วเขาจะบอกมันอย่างเงี้ยผมไม่พูดฮะไม่พูดครับ <laughs> ไม่บอก
อันนี้ต้องบอกว่ามันกรอบไง
ไม่บอกครับมันเป็นรสชาติไง
ต้องมากินเอง
ต้องมากินเองผมไม่บอกครับ เพราะคนรีวิวอาหารส่วนใหญ่ชอบบอก
อืม
ผมไม่บอกครับเป็นยังไง
น้ำจิ้มจะมีถั่วนิดนึง คือตะกั๋วเนี่ยมันต้องกรอบ
อืม
แล้วข้างในจะเป็นฟอง
อืม
ก็เลยเป็นฟอง
โอ้ไม่บอกครับผมกินอย่างเดียวเลย
จะนุ่ม ฟองจะนุ่ม
ผมกินอย่างเดียวครับไม่บอกครับ
ผมมีหน้าที่บรรยายแต่ผมยังไม่ได้กินแต่ไอ้คนกินไม่ยอมบรรยาย
อืม ครับ ได้ครับเพราะถ้าเพราะเราบรรยายเนี่ยมันจะได้กินน้อยครับ
แล้วดูไอ้คนข้างๆมันยิ้มเนี่ยมันหิวนะฮะ
รอรอครับ
เดี๋ยวแบ่งให้เขากินบ้าง
หนึ่งเมนูผ่านไป This is ตะกัวตะกัว
อืม
ตะกัว
ตะกัวฮะ
ตะกัว
โอ้โหน้ำเปล่าครับ
นี่จะเป็นมาร์ควีนก็จะบอกว่าโอ้ว้าว
โอ้ว้าว แต่นี้เป็นต้นวีนครับจะร้องกรี๊ด
รสชาติไงครับ
ไม่บอกครับ
หนึ่งเมนู
อืม
Very good.
Very good.
อืม นี่เป็นน้ำเปล่านะครับ เราจะได้กลิ่นหอมของใบเตยครับมันช่าง ทำให้เรารู้สึกว่าหายกระหาย
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
นะไม่ค่อยมีครับ
อ่า
กลิ่นหอมใบเตย ไม่พูดฮะไม่พูดเราไม่พูดอะไรครับ ไม่บอกครับว่ารสชาติเป็นยังไง
ดูจากการกินเนี่ย <laughs>
<laughs> แต่จะบอกวิธีการกิน ตะกั๋วเนี่ยพอจิ้มไปแล้ว ต้องให้มันหยดตามทางนิดนึง นะอ่าอืม อืม
ที่อย่างนี้มันต้องให้เขาเขาตามเช็ด
แล้วเราค่อยมาเช็ดนี่มันเป็นเทคนิค
อืม
ในการกิน
ผมลองผมลองผมเอง เป็นยูทูบเบอร์ต้องทำเองจิ้มเองกินเองถ่ายเองด้วย
อืมใช่ครับ จิ้มนะฮะต้องให้หยดหยดตามทางนิดนึงครับต้องหยดตามทางนิดนึง
นะ
อืมนะเห็นไหมอืม
อืมใช่เหรอรสชาติจัดเปรี้ยวน้ำจิ้มจะเปรี้ยวนิดนึงหวานก็มีถั่ว
ผมบอกแล้วอร่อย
อืม
เรื่องกินไว้ใจต้น
แต่มันที่
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเฟรนช์ฟรายเขาจะบอกว่าข้างนอกกรอบข้างในนุ่มครับ
ค่ะมันจะมีความกรอบแต่ข้างในนี่จะนุ่ม
อืม
ตัวฟองเนี่ยมันจะไม่ใช่ฟองแบบ กรอบกลวงแล้วก็ แหลกไม่ใช่นะมันจะนุ่มเลย
ไม่พูดเยอะครับเพราะถ้าพูดเยอะจะได้กินน้อย
เจ็บเจ็บคอ
<laughs> จะได้กินน้อย
อืม ซื้อที่ไหนครับ
จะได้ กลิ่นหอมของเอ่อถั่วเหลืองครับ
อืมหืมโอ้ว้าวหน่อยครับ
อืม
คนจันทร์ต้องตะกัวนะฮะ
ช่างละมุนเนี่ย ละมุนลิ้นครับ
นี่ผมเป็น
เออ ที่เสียง
หมูสับ
เสียงมันจะออกอะไรนะอันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวนั้นตะกั๋วอืม
เรียกให้ถูกเรียกไม่ถูกอดกิน โอ้ยนี่ไม่น่าถ่ายเลยก๋วยเตี๋ยวเด็ก <laughs> ไม่มีไม่มีผัก ดูนะลักษณะ มันจะมี ดูลักษณะชิ้นชิ้นเนื้อหมูเนื้อหมู โอ้นี่จะแบบ ไม่สุกมากมันจะนิ่มจะนุ่มจะนุ่ม จะกำลังดี ดูเส้นครับอันนี้เส้นจันทร์อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะ
ไม่ต้องพูดถึง <laughs> มันเป็นยังไงไม่ต้องพูดถึง
เส้น เส้นจันทร์ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับทุกคนทุกคนรู้จักดี
<laughs> อ๋อ เหนียวนุ่ม
อืม แต่แต่ลักษณะเนื้อหมูนี่จะจะจะนุ่มมาก
อืม
เนี่ยเห็นนะมันจะมีความ
อืม
ใสๆไม่แห้งไม่แห้งครับนุ่มนุ่มนุ่ม
อืม
ตับก็กำลังบางใช้ได้ กินก่อนครับ
อืมดูเองนะครับนี่นี่ฮะว่าเส้น
อืม
เส้นเหนียวนุ่มขนาดไหนนะฮะยาวมากเลยครับ
นี่คุณก็เล่นเป็นเด็กเหมือนกันนะ
อืม
อืมอืม ผมว่าใช้เวลาตัดหลายวันเลย จะต้องตัดเอาภาพแบบ อะไรนะ ภาพลักษณ์ดีๆไว้
เหนียวเหนียวเหนียวนุ่มจริงจริงเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มใช่ไหม ก็เส้นจันทร์มันต้องเหนียวนุ่มอยู่แล้วของของคนจันทร์ดีหมด
อือ จริงจริง
กินกันครับ อืม อืมเส้นเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มกว่าทุกที่เลยนี่ผมไม่ได้เติมเลยเนี่ย อืมไม่ได้เติมหรอก อืม แต่ผม เฮ้ยผมไม่ได้เติมเลยนะคุณ
ไอ้ผมไม่ได้เติม
เออ
กำลังดีเลย
ใส่พริกหน่อยก็ได้
ไม่เพชรไม่เกณฑ์
อืม จริงๆผมไม่ได้เติมอ่ะก็ใช้ได้เลยอ่ะ เนี่ยเป็นการพิสูจน์เลยร้านไหน
นี่มันเหนียวเนี่ยอืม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 
อืมเหนียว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 เส้นจันทร์เป็นอย่างเงี้ย คือ แน่นอนอ่ะไม่ต้องเติมนี่ใช้ได้เลย ยกเว้นคนจะชอบ รสชาติที่เป็นพิเศษเช่นเปรี้ยวนำ หวานนำเค็มนำแล้วแต่แต่ถ้าคนชอบกลางๆโอเค
นะอืมดูเขาเคี้ยวแคบหมูสิครับ คุณเอกครับ
อืม
ดูคุณต้นเคี้ยวแคบหมูแล้วควบควบ
เป็นยูทูบเบอร์มันต้องเสียงดังนี่แหละ
เอ๊ะถ้าช็อตโอ้โหนี่ช็อตนี้มันต้องทำแบบกล้องสะเทือนก็จะควบควบควบ โอ้โหโอ้โหนี่
ถ้าดูญี่ปุ่นนี่ดังเลยนะกินอย่างเงี้ย อืมอร่อย ดูดูตับหน่อย อืมนุ่ม นุ่ม ไม่มีอืมกลิ่นน้อยมากบางคนไม่กินตับเพราะว่ามันจะมี กลิ่นของตับ
เครื่องใน
มันจะมีกลิ่นอันนี้ไม่มีเลย
อืม
เหมือนเนื้ออะไรทั่วไปปกติ บางคนไม่ชอบกินเครื่องเครื่องในหรือว่าตับหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีกลิ่นแบบเฉพาะทางอ่ะ
อืม
อืมอันนี้นิ่มนิ่มนุ่มมาก โอเคอ่ะ นี่เขาอยู่มานานแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเราไปอยู่ไหนมา
สบายสบาย
อ่ะโอเคครับอิ่มเรียบร้อยครับเตี๋ยวอร่อยนะ
เตี๋ยวอร่อยครับ
มันมีความเป็น สูตรมะขามเขาจะมีรสเข้มหน่อย อ่าไม่เหมือนในในในจันทบุรีที่เจ้าโด่งดังทั้งหลายอันนั้นเพื่อเติม อ่าถ้าเติมหน่อยจะอร่อย นะแต่อันเนี้ย จะมีความเข้มข้นอยู่
ต้องกินต้องกินก่อนก่อนเติม
ต้องกินก่อน อ่านี่ก่อนเติม นะก็จะต่างกันนิดนึงก็เป็นสูตรมะขามก็จะมีอย่างเงี้ยบาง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 ร้านก็จะ หวานนิดนึงอ่าแต่มันจะมีความเข้มข้นมีมันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เมื่อกี้ที่กินนี่ไม่ได้เติมเลย
อ่า ไม่ได้เติมเหมือนกันอร่อย
เล็กแห้งนะครับเล็กแห้งไม่เติมอันนี้เล็กน้ำ
และน้ำ
ก็ไม่เติม
หมูเลียงแล้วก็ ตับนุ่มนุ่มมากนุ่มมากหมูก็นุ่มนะใช้ได้ป้าว่าไง
ครับไม่ไม่ผักเลยครับ
ไม่ผัก
ถึงก็ไอเลยครับ
<laughs>
ก็อร่อย
ใช
ก็เชิญชวนนะฮะใครอยากจะร่วมทีมงานเดี๋ยวจะมา
่ ครับ
ร้านเจ๊เล็กอีกรอบนึงเดี๋ยวจะมีพวกอาหารพวก ข้าวกะปิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะบริการ
เรามาลองกินก่อน
เราลองกินก่อนเล่าสู่กันฟัง
ฮะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาอีกรอบหนึ่งเราก็จะเวนแถวมะขามแถวอื่นแล้วเราเราก็พยายามแทรกซึม
ครับ ไม่ได้แสงแสงพอไหมครับโอ้โหแสงพอไหมเนี่ยแสงแสงพอไหม
ลืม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 
โอ้โห แต่ก็จะร้อนจะร้อนแต่เราก็เท่กว่าเดิม
ไม่ร้อนเท่าไหร่ฮะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่อันนี้ฟรีมามีฟรี
อ่ะโอเคปิดคลิปแล้วเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันมีอะไรคอมเมนต์กันข้างล่างแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่มาตรงนี้บ้างสิที่แกงส้มมาตรงนู้นตรงนี้ นะ
ได้ครับนี่ให้ไปไหนจะไปครับ
แนะนำได้เนาะ อืมใครเข้ามาถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ได้หมดทุกช่องทางทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ นะครับ
ไปแล้วครับ
ไปเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
อ่านี่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มืออยู่พลังงานเสียงนะครับ ลองใช้พลังนะครับ
ลอง ลองดู พลังจิตลองดู นี่ลองดู
มันจะเสียวๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวหน่อยไม่ได้จับพวงมาลัยเอง
โอ้โหโคตรเท่เลย
เสียวๆหน่อยนะครับโอ้โหนี่เบรกเองเบรกเองนะครับผมไม่ได้เบรกครับโอ้ลืมลืม
โอ้ โอ้ยบ้าเลย บ้าไปแล้ว
นี่ฮะถ้าชนมาแล้วก็ต้องซ่อมนะครับเนี่ย
โอ้ยโทษเทคโทษเทคโนโลยีนะครับ
นี่ฮะ นี่ไปฮะ